ต้องถามหาด้วยว่า ใจ
แม่งร้องไม่หมดเลยเนี่ยหน้าบ้าน
สวัสดีค่ะ <chuckles>
เนี่ยร้องไม่หมดเลยเนี่ย
สวัสดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยว
ตั้งแต่ตอนกลางวันทีแล้วมาเยี่ยวนี่ทีแล้ว
อืม ทำไมต้องส่งอะไร
แบบหน้าบ้านกูโลกไม่เยี่ยวเยี่ยแม่งไม่เยี่ยวหน้าบ้านคนอื่นเขา
เสียงในฟิล์มหน่อยนะคะ สวัสดีนะคะ ทานมะม่วงกันนะคะ ไม่มีข้าวเหนียว ไม่ทานข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวยิ่งจะอ้วน แต่หวานเจี๊ยบเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้จะมีอะไรรู้ไหมคะ ไปจับไอ้นี่มาค่ะ
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ไปจับกบเขียดหรืออะไรไม่รู้มา อืม อืม หวานจ๋อย เมื่อกี้นะครับ ชาวบ้านนะคะ เขาชอบส่งเสียงดังนะคะ อย่าไปสนใจนะคะ เมื่อกี้เนี่ย แมวเหมียวไปจับเขียดมาตัวหนึ่งอะ ฝนมันตกไม่รู้เข้ามาได้ยังไง
ไม่เยี่ยวแต่มันมาขี้หน้าบ้านคนอื่น
เลยไปทิ้ง ทานด้วยกันนะคะ <chuckles> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอาไปเอาอีกอย่างหนึ่งมาทาน รอแป๊บนะคะ เปแปแปค่ะแป แป แปของสอง สองตัว มันผสมกันนะคะ อันผสมกันนะคะ <laughs> มาแล้ว เพราะว่าหวานมากก็ต้องตัดด้วยขมหน่อยนะคะ เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนะว่า แมวเหมียวไปเอา เขียดมาหนึ่งตัว อ้วนจะ อยู่ในปากเลยช่วยมา ไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่ว่าคือจับเขาไม่ได้เอาผ้าคลุมเอาผ้าตะครุบปั๊บ เขาก็ดิ้นจะออก เพราะถ้าดิ้นออกเนี่ยเขาไปอยู่ซอกไหนเดี๋ยวก็โดนแมวเหมียวกัดใช่ไหม ก็คุมอีกแล้วก็เอาไปไว้หลังบ้านไปไป ไปปล่อยหลังบ้านนะไปคลี่ผ้าแต่ว่า ไม่รู้รอดหรือเปล่าพรุ่งนี้จะไปดูถ้าไม่รอดเขาก็ต้องนอนอยู่แถวนั้นถ้ารอดเขาก็จะกระโดดไป อืม สงสารมากเลย ช่วยฐานช่วยฐานเพิ่น มัวแต่ทำทำทำนู่นทำนี่อยู่หันไปเห็น มีอยู่เขาทะเลาะกันนะแย่งแย่ง แย่งเขียดกันนะ <laughs> สวัสดี